วิธีแบ่งงานที่มีขนาดเกินหน้ากว้างของเครื่องพิมพ์ ในตัวอย่างนี้ต้องการพิมพ์งานขนาด 2 เมตร คูณ 1 เมตร 41 เซน แต่เมื่อเราขยายขนาดจะเห็นว่าขนาดงานจะเกินหน้ากว้างวัสดุ ซึ่งในตัวอย่าง เราจะใส่สติกเกอร์หน้ากว้าง 1 เมตร 27 เซน เมื่อเรามาที่ Layout เราลองหมุนงาน ก็ยังจะเห็นว่างานก็ยังเกินอยู่ จึงกลับเป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นวิธีการก็คือคลิก ที่ชื่อหรือไอคอนที่เขียนว่า Tiling จะเป็น หัวข้อ Tiling ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า Enable Setting ขึ้นมา การขยายงานมีให้เลือกรูปแบบอยู่ 2 วิธีหลักๆ ก็คือ Space อันแรกนะฮะ ถ้าเราเลือกตัวนี้แล้วเรา คลิกเพิ่มแบ่งแนวตั้ง ตัว เครื่องจะแบ่งให้เราอัตโนมัติเท่ากัน แต่ถ้าเราแบ่ง โดยกดปุ่มสเปคอีกอันนึง เราสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการแบ่งชิ้นแรก อาจจะแค่ 800 มิลคือ 80 เซน จะเห็นว่ามันก็จะมีการแบ่งทั้งหมด 3 ชิ้น โดยชิ้นแรกจะเป็น 80 เซน 8 ชิ้นที่ 2 80 เซน ชิ้นที่ 3 เนี่ย ก็จะเหลือ ขนาดที่น้อยลง ซึ่งปกติเราจะใช้วิธีแบ่ง อัตโนมัติ ในที่นี้จะเลือกเป็นแบ่ง 2 ชิ้น เมื่อแบ่งเรียบร้อยแล้วในส่วนของ Overlap เราก็เลือก Overlap ว่าเราต้องการ Overlap ทางขวาหรือซ้าย ในส่วนชิ้นแรก Overlap ขวา ส่วนชิ้นที่ 2 Overlap ซ้าย เมื่อ Overlap ได้แล้ว กลับไปที่ Layout จะเห็นว่ามีการแบ่งงาน แล้วก็ ย้ายตำแหน่งลงมาอยู่ด้านล่างเพื่อไม่ให้ทับกัน เราสามารถเว้นช่องไฟ ของแนวนอนบนล่างทั้งสองชิ้นได้ และกำหนด ตัวเลขเสร็จคลิกไอคอน หลังจากนั้นก็ทำการปริ้นได้แล้วนะครับ แล้วก็ กรณีที่ วัสดุเราเปลี่ยนไป ความกว้างของการแบ่งก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการ ก็จบคลิปของการแบ่งงานไว้เท่านี้ครับ